ผ่านวันแรกมาแล้ว วันนี้วันที่2แล้วนะ ให้หนูแข็งแรงเร็วๆวันนี้ครับลูก
ไม่น่าหรอก
วันนี้ครับลูก ได้ยินแม่ไหม แม่มาแล้ว พ่อกับแม่มาแล้วครับ พ่อกับแม่อยู่กับหนูนะ วันนี้วันนี้ พ่อกับแม่อยู่นี่นะลูกนะ คนเก่งนะ ครับผม
เนี่ยมันอยู่กันเลย
น้องอย่าถูมากเลือดออกลูก เลือดออก เลือดออกแล้วเนี่ย
ออกแล้วเหรอ
เลือดจมูก
ออกเหรอ
เห็นอยู่ตรงโน้น น่าจะซึมๆออกมา
ของเก่าหรือใหม่
ของใหม่
ฮะ
ของใหม่นะ
ใหม่คือตะกี้อะเหรอ
เห็นมันเปื้อนที่ผ้า
อ๋อเห็นที่เพื่อนผ้าก็ไม่เป็นไร หมอก็บอกอยู่ว่าเขาตื่นเช้ามาแล้วเลือด มีกลัง หายใจแรง
เลือดสดอยู่ตรงนั้นนี่ มันเพิ่งออกมา
เหรอ ให้เขาพัก ตะกี้ยังหายใจดีอยู่เลยตอนที่เราเอามากอด
มันตัวสั่นนะตอนนี้
ใช่กับตอนที่จังหวะแรกที่หมอเปิดให้เราเข้ามา นิ่งมากเขาก็มองที่ท้องตลอด
พอเราพูดเหรอ
ตอน
พอเราเรียกมันก็เลย
ใช่ ใช่ตอนนี้
หายใจแรงเหรอ
กับพอตะกี้ที่ที่รักกอดอะนิ่งมาก มันตัวโตไม่เบาจมูกยาวยาวเรียกว่างวงมีเขี้ยวใต้งวงเรียกว่างา มีหูมีตา หางยาว ช้าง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  น้องเคยเห็นช้างไหมครับ น้องเคยเห็นช้างไหมครับ โอ้พ่อรักลูกนะพ่ออยู่ตรงนี้ลูก พ่อก็รักหนูนะลูกพ่อรักหนูนะพ่อรักหนูนะลูก หาเสียงแม่บ้างแล้ว
แม่ไม่อยากได้ฟังเสียงพ่อ
ลูกตื่นขึ้นมาในพริบตาเลย สะดุ้งแบบพอได้ยินเสียงเขา พ่อแม่ไม่ได้ทิ้งหนูนะลูกพ่ออยู่ตรงนี้พ่อกับแม่อยู่ตรงนี้ลูก
ช้าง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 ช้า น้องเคยเห็นช้างหรือเปล่า
อ๋อหายใจปกติแล้ว
ช้างมันตัวโตไม่เบา
แม่ก็ต้องเพลงแมงมุมสิ
จมูกยาวๆเรียกว่างวง มีเขี้ยวใต้งวงเรียกว่างา
เริ่มสดชื่นแล้ว
มีหูมีตาหางยาว เอาแมงมุมไหม แมงมุมลายตัวนั้น ฉันเห็นมันสมสารเหลือทน วันหนึ่งมันเปียกฝนไหลลงจากบนหลังคา
หายใจเข้าไปลูก
พระอาทิตย์ส่องแสงหน้าให้เหลือบไปลับตา มันรีบไต่ขึ้นฟ้าหันหลังมาทำตาลุกวาววาว ใช่ไหม
ปิ๊บปิ๊บ
ทำตาลุกวาวไหมโอ้
หายไปตั้งนานไม่เห็นตาจัง ครับผม
จ๊ะเอ๋ ตื่นได้ยังฮะ ตื่นได้ยัง
ยำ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 
หนูตื่นได้ยังลูก
โอ้นอนต่อซะถ้างั้นนอนต่อซะ
หืม
เริ่มมีเลือดมาที่หมอนแล้วแสดงว่ามันแบบแข็ง
หนูตื่นได้ยัง พ่อกับแม่มาหาครับ หนูนอนเหรอ นอนหลับยาวเลยใช่ไหม มีแรงไหม ฮะ กินน้ำมะพร้าวไหม เดี๋ยวรอ5 โมงเย็นกินข้าวกินน้ำมะพร้าวนะ
นั่นแหละไหนพ่อดูจมูกปากเบี้ยวเลยเสียเอียง
โอเคไหม
<laughs> เสียเอียงอ่ะ ครับลูก
เดี๋ยวเรากินน้ำมะพร้าวกับข้าวนะมีน้ำมะพร้าวอร่อยอร่อยด้วยนะ
พ่อเองลูก พ่อเองดูเขามองหน้า แม่ถอดหน้ากากให้น้องหน่อย ป้าเอ๋
มีน้ำมะพร้าวให้หนูด้วยนะ รอตอน5 โมงเย็นนะคะ
ป้าเอ๋
นะ รอตอน5 โมงเย็นนะ เดี๋ยวได้กินน้ำมะพร้าว
อ๋อ
ได้กินข้าวเนาะลูกนะ
ไปนอนซะถ้างั้นนอนซะ หนูเริ่มมีแรงแล้ว ถ้าเอ๋พ่อเองลูก พ่อเอง
<laughs>
พ่อเองครับ
มันนี่มันนี
นั่นนี่
่
นะทิดทิดทิด
มันนี่มันนี่
พ่อแม่ไม่ได้ทิ้งหนูไปไหนเลยลูกพ่อแม่อยู่ตรงนี้ครับ
มันนี่มันนี
ห่นูกินไป11หลอดเลยเหรอ หนูกินไป 11หลอดเลยเหรอ
นอนต่อไหม หนูนอนต่อไหม
นอนนะเดี๋ยวอีกชั่วโมงนึงมากินข้าวกันนะลูกนะ
หนูนอนต่อนะเดี๋ยวแม่มานะ
นอนต่อนะ
เดี๋ยวแม่มานะ
อ๋อ
นอนต่อเดี๋ยวแม่มานะ นอนจ้ะ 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 เดี๋ยวแม่มา
<laughs>
นอนจ้ะ เดี๋ยวแม่มานะ เดี๋ยวแม่มาแป๊บนึง
อยากให้ตื่นเหรอ
หม่ำๆครับ
มา
คนเก่งหม่ำ
พ่อกับแม่เป็นคนมาป้อนนะลูกนะ
ไม่กินลูกไม่กินข้างนั้นก็ได้ไม่เป็นไรเลย โอ้สะบัด ทำแบบเดิมไม่เป็นไรไม่เป็นไร เอาข้างเดิมแหละดีแล้วไม่เป็นไรไม่เคยสองข้างแค่ว่าชินข้างนั้นแล้วเอาข้างนั้น
เหนื่อยจริง หนูขอละ
อืม ครับ น่าจะกินยาไปได้แล้วลูกหายแล้ว หนูต้องกินลูก
โอ้ยโคตรเย็นเลยน้ำ
อันนี้ดื้อ
ก็ดิ้นแบบนี้แหละใช่ไหม
เมื่อเช้านี้ยอมเลยนะครับ
ใช่อยากกินมาก
ก็กินก็ทำเหมือนเรานั่นแหละแต่ว่าเขาไม่ยอมเฉยๆ
ใช่ครับบางทีก็จะมีดิ้นบ้างนิดนึง
แต่เขา
ก็เหมือนกันเขาก็จะดิ้นไง ใช่ก็เหมือนกันโม น่ารักเลยนะ
เช็ดไปก่อน คือที่บอกว่าคนเนี้ยจะต้องมีอะไรยากๆแน่ๆก็คือเรารู้ว่ามันมีเรื่องของเนื้อเยื่อที่ไม่ดีอยู่ หมายถึงว่าการติดเชื้อที่มันแบบไม่หายมานาน จริงๆผมไปถามน้องมาเพิ่มก็คือเหมือนรอบนั้นน่ะเขามีในรายงานว่า มันมีไหม เขาใช้ไหมละลายเย็บแล้วก็เหมือนกับไม่ได้ตัดไหมหรือไงสักอย่างคือปกติผมอ่ะ จะละลายหรือไม่ละลายเนี่ยมันต้องตัด คือถ้าละลายไหมละลายเนี่ยมันต้องเย็บอยู่ข้างในเนื้อเยื่อมันถึงจะละลายถ้าสมมุติว่าผิวข้างนอกผมเอาไหมละลายเย็บอ่ะมันก็ไม่ละลายอยู่ดีสุดท้ายต้องตัด
ค่ะ
เอาออกแล้วใช่ไหมครับ
มันเอาออกไม่ได้
มันฝังอยู่ในหนัง
คือมันฝังถ้าเอาออกมันต้องเฉือนเนื้อออก คือต้องบอกว่าพอตอนที่ เมื่อวานอ่ะคือมันเป็นเส้นเห็นสั้นๆครับประมาณสัก2 มิลไม่ได้เยอะมันไม่ได้ยาวแบบเยอะๆเมื่อวานก็ต้องบอกว่าเวลาเจอเคสที่ยากเนี่ยพอมันเราใช้เวลานานแล้วเนี่ย อะไรที่ยังไม่จำเป็นอ่ะเราก็จะรีบทำให้มันจบก่อนปกติผมผ่าเนี่ย ถ้าเป็นเคสทั่วไปผมก็ไม่เพาะเชื้อแต่เคสเนี่ยที่เพาะเชื้อคือจริงๆมันก็มีเหตุผลของมันอยู่ว่าเราไม่ได้เพาะส่งเดชเพาะไปเรื่อยเพาะเผื่อไว้ไม่ใช่ก็เจอว่าต้องล้างจมูกต้องอะไรต่างๆ ทีนี้เราก็รู้อยู่แล้วว่ามันมีเชื้ออยู่แล้ว
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาผ่าตัดเนี่ยถามว่า ถ้าจะต้องเจอเนื้อตายบ้างอะในบางเคสมันมีบ้างผมก็ไม่แปลกใจต้องบอกงี้ว่าลักษณะเนื้อตายให้มองอย่างนี้ว่าสมมุติว่าอันนี้คือเนื้อเยื่อ คือแผลเราข้างล่างคือ จมูกข้างบนคือปากอ่ะให้เรามองว่าตอนเขาหงายอยู่ เนื้อเยื่อมันจะซ่อมมาจากตรงข้างล่างก่อนแล้วก็ค่อยขึ้นมาปิดเต็มช่องปากจังหวะที่ บางเคสเนื้อตายอ่ะก็ไม่ได้ตัดปล่อยไว้ บางทีเจ้าของไม่ได้ว่างมาประจำไม่ได้ตัดเนื้อตายแต่สุดท้ายแล้วมันซ่อมข้างล่างพอได้แต่ว่าบางเคสก็ต้องตัดเนื้อตายแล้วก็เย็บใหม่
อืม
ก็มีคือการเย็บใหม่มันก็คือต้องสลบแล้วผ่าอีกรอบนั่นแหละแต่คนเนี้ย เราต้องคาดหวังในแง่ของผลเพาะเชื้อแล้วก็อาจจะต้องเพิ่มยาฆ่าเชื้อบางตัว แต่จริงๆคนเนี้ยให้2ยาละเพราะว่าผมก็แพลนใหม่เพิ่มตอนเช้าว่าให้เพิ่มยาไปอีกอันนึง
ค่ะ
ตอนผ่าเสร็จปุ๊บ ก่อนจะปล่อยฟื้นก่อนจะปล่อยให้ตื่นเนี่ยผมก็จะใช้ลูกยางดูดจมูก อยู่นานเลยครับกว่าที่จะปล่อยตื่นก็คือให้มั่นใจว่าน้ำเลือดน้ำเหลืองมันออกหมด ทีนี้ผมก็มาดูดข้างขวาด้วย ข้างขวาเนี่ยคือในจังหวะที่เรากดกดอัดอัดหมายถึงเกี่ยวกับตอนที่เวลาผ่า มันก็มีน้ำมูกออกมาจากข้างขวา ที่เป็นเมือกเมือกสีเหลืองๆเข้มๆเลย
อืม
ข้างซ้ายตอนเย็บเสร็จปุ๊บดูดข้างซ้ายออกเรียบร้อยละไอ้ตรงเมือกตรงนั้นผมเช็ดทิ้งไปละผมก็ไปดูดข้างขวาต่อปรากฏว่ามันก็มีตะกอนเลือดออกมา เป็นคราบเลือดกับเป็นเศษเซลล์ คือความยากเราเคสเนี่ยอย่างที่ผมบอกเสมอว่าแต้มผมหวังว่ามันจะเป็นแต้มต่อเราแต่มันไม่ใช่
อืม
คือมันต้องมีอะไรติดเชื้ออยู่ข้างในจมูกซึ่ง มันก็จะเป็นไปได้ทั้งตอนผ่าตัด หรือไม่ก็คือถ้าผมไม่แน่ใจว่าแผลแตกหรือแผลติดเชื้อในระหว่างที่เราดูแลกันรอบแรกหรือเปล่า มันก็เลย ช่วงแรกมันพอมันติดเชื้อใช่ไหมครับแผลมันเปิดเชื้อโรคมันก็เข้าไปโพรงจมูกได้ง่าย ทีนี้สุดท้ายละอาจจะมีกระบวนการการรักษาอะไรก็แล้วแต่จนแผลมันปิด พอแผลมันปิดปุ๊บก็ เชื้อก็อยู่ข้างใน มันก็จะมีในรูปแบบนี้มันไม่จำเป็นว่ามีติดเชื้อแล้วแผลจะไม่ปิดเสมอไปมันมีหลากหลายรูปแบบคือต้องบอกอย่างนี้ก่อนว่าโอเคใน step แรกที่เราผ่านแล้วอะ step ถัดไปถ้าเราจะต้องซ่อมต้องอะไรจริงๆความเสี่ยงมันจะน้อยกว่า แต่ว่าผมก็บอกได้ว่าแบบมันก็ไม่ใช่ทุกเคสที่7วันตัดไหมมันก็มีเคสที่ต้อง ทำตัดเนื้อใหม่เย็บใหม่
และอย่างคนนี้คือ
ก็ไม่แน่
จะต้องรอดู
ต้องรอ
ผลเพาะเชื้อก่อนไหม
คือผมก็จะดูเป็นรายวันคือการที่เนื้อมันขึ้นสีขาวๆอ่ะมันไม่ใช่มันไม่ปกติ ถ้าสภาพผู้ป่วย
ติดเชื้อมาอยู่แล้วอย่างเงี้ยครับอืม
ใช่ แล้วก็การผ่าช่องปากเนี่ยไม่ใช่การผ่า sterile มันไม่เหมือนผ่าเปิดช่องท้องมันทำ sterile ได้แต่ว่าในช่องปากเนี่ยมันไม่ได้ sterile ผมยังผ่าข้างล่างได้มันไม่เหมือนกับว่าถ้าต้องการความ sterile ผ่าท้องอ่ะก็ต้องขึ้นไปผ่าข้างบน
อย่างนี้คุณหมอถ้าจะผ่าอีกรอบหนึ่งสมมุติจะต้องรอผลเพาะเชื้อก่อนไหม
จริงๆขึ้นอยู่กับอาการด้วย คือถ้าน้ำมูกออกเยอะแล้วเริ่มหายใจแย่ลง ทำก่อนดีกว่า
อืม
เพราะว่ายังไงก็แล้วแต่ยาก็มาเมื่อไหร่เราก็จะปรับตามนั้น สมมุติว่าถึงจุดที่จะต้องซ่อมเมื่อไหร่ปุ๊บ ผมก็จะเพิ่มอีกตัวหนึ่ง
มียาฉีด
ซึ่งฉีดทุก3วัน
คือ
ก็ยาฆ่าเชื้ออีกกลุ่มหนึ่ง คือกระรอกเขาจะเป็นสัตว์ที่มันจะมียากลุ่มหนึ่งอะ ที่ใช้ได้ดีในช่องปากด้วย แต่ว่าใช้ไม่ได้ ให้เป็นยากินไม่ได้ ก็เลยต้องให้ได้แต่เป็นยาฉีด
จริงๆอยากให้เป็นฉีดเลยด้วยซ้ำ
อ๋อไม่จริงๆจริงๆเรื่องฉีดเรื่องกินเนี่ยมันเหมือนกันครับต้องบอกว่ามันเหมือนกัน
อ๋อเหรอคะ
เพราะว่ายาฆ่าเชื้อเราไม่ได้ต้องการผลแค่วันเดียว เราต้องการความต่อเนื่อง ไม่ว่าจะเป็นฉีดหรือเป็นกิน ถ้าเป็นยาตัวเดียวกันอ่ะ ใช้กินเถอะ มันไม่ต้องฉีดเจ็บทุกวัน ยาที่ผมบอกว่าจะเป็นยาฉีดเนี่ย ก็ต้องบอกว่ามันจะเป็นตัวกลุ่มยาที่ มันไม่มีในยากินหรือเป็นยากินไม่ได้ คือถ้าสมมุติว่า
แล้ว
หายใจแย่ลงเมื่อไหร่ แล้ว น้ำมูกมันออกมาเยอะ อันนั้นต้องแก้
ที่เขา
นะครับ
มันเจ็บไหมเนี่ยเขาอ่อนแรงไหม
นอนตลอดเวลาไม่เกี่ยว
ถ้า
ไม่ใช่อ่อนแรงไม่ได้ซึมไม่ได้ซีด
ผมว่าใช่ไม่ได้ซีด แล้วก็ผมว่าเขาเจ็บแหละ แต่เมื่อกี้กินดีอยู่ไม่ใช่เหรอครับ
ไม่กินเลยครับ
ไม่เมื่อกี้ขนาดที่เขาป้อน
อ้าวเหรอ
เพราะว่าเรามาป้อนเองแล้วมันไม่กินเลย
ก็ไม่เอาเหมือนกัน
อ๋อถ้าเจ้าของป้อนอ่ะ มันก็จะเป็นอีกแบบหนึ่ง
ที่เขา
อย่างนี้ครับ คือบางคนเนี่ยที่เรารู้แล้วว่าเกิดปัญหาแล้วเนี่ย เขาจะหายใจแย่ลง อันดับแรกก่อน แล้วก็มันจะมาคู่กับน้ำมูก หายใจก็จะมีน้ำมูก เอาผ้าเอาอะไรกดจมูก มันก็จะมีน้ำมูกไหลติดออกมา เป็นน้ำเหลืองๆ หรืออาจจะมีปนเลือดหน่อยๆก็แล้วแต่ แต่บางบ้านที่เขาต้องอยู่ต่างจังหวัดไกลๆมาไม่ได้จริงๆ คือ เขาก็ไม่ได้เย็บซ่อมนะครับ คือเขาก็ดูแลไปเรื่อยๆ แต่อันนั้นเขาใช้เวลา2อาทิตย์3อาทิตย์กว่าจะดีจริงๆ ก็มี คือถามว่าสุดท้ายแล้วแบบไม่ได้เย็บซ่อมมีแล้วดีมีไหมมี แต่ต้องดูปริมาณเนื้อตาย
อืม
อันนี้ยกตัวอย่างในผิวหนังนะครับ ก็คือบางหลายๆตัวที่แผลมันอาจจะอักเสบติดเชื้อ ไอ้ตัวไหมละลายมันก็ไม่ละลาย มันก็ติดคาอยู่เวลาดึงย้อนออกมา มันก็เป็นก้อนๆนั่นแหละครับอย่างที่เจ้าของเห็น
อืม
อย่างเงี้ยคือถ้าเทียบกับ หลังผ่าดีกว่า
ดูดีกว่าเยอะเลย
ใช่ ถามว่ามันไม่ได้ถึงขั้นแย่จนถึงขนาดแบบว่าหายใจไม่ออก อ้าปากหายใจไม่ใช่
เราต้องบำรุงเลือดอะไรเขาไหมคะ
บำรุงเลือดก็
ถ้าจะต้องผ่าอะไรอีก
คือใช่ก็คือเดี๋ยวรอบหน้าที่จะต้องวางยาแล้วเราทำความสะอาดแผล ก็เดี๋ยวผมฉีดยาให้ อันนั้นคือจริงๆแล้วหลักการฮอร์โมนอันนั้นน่ะก็คือไตวายเราถึงใช้ครับ
เผื่อมันเร็วดี อ๋อ
คือฮอร์โมนอ่ะมันมีสร้างอยู่แล้วถ้าไตมันทำงานปกติ ถ้าเราบอกว่าเราฉีดฮอร์โมนกระตุ้นแต่จริงๆเราต้องคุยเหตุผล มันก็จะกลายเป็นว่าอุ๊ยหมอฉีดไปเลยแต่จริงๆแล้วมันยังไม่จำเป็น
กลัวสร้างไม่ทัน
ถึงฉีดฮอร์โมนแต่ว่าตัวเองสร้างฮอร์โมนได้อยู่อ่ะมันก็ไม่ช่วย
อืม
เอาจริงๆแล้วนะ
เหรอคะ
ถ้าพรุ่งนี้มาแล้วดูแย่ลงผมอาจจะโทรแจ้งแล้วก็อาจจะเย็บซ้ำไปเลยหมายถึงว่าตัดเนื้อตายแล้วเย็บเลย
อืม
แล้วผมเพาะเชื้อให้เป็นทีละ step ด้วยก็ได้ครับ ก็เพาะซ้ำไปเลย
เอ้าจะกลับแล้วนะ
พี่อาจจะกลับแล้วเหรอเขาเลยโผล่หัวขึ้นมาดู
เอ้า
ไม่ลูก
จะกลับแล้วนะ
คืออย่างน้อยๆคือผมว่าเขาทั้งเขาทั้งผมแหละก็ต้องการ พลังงานบวก ต้องบอกว่า สิ่งที่ทำได้ที่ดีที่สุด ก็ต้องทำให้ในเคสนี้อยู่ละเพียงแต่ว่าลักษณะมันอาจจะมีขลุกขลักตาม สาเหตุตามต้นทุนที่เขามา ซึ่งคนเนี้ยก็
ไม่ง่าย
ไม่ง่ายครับ โอเคผมเชื่อว่าจริงๆก็เจอมามากพอเนื้อตายที่เห็นขาวๆเจ้าของเห็นเนาะ
เห็นครับ
มีอยู่เคสหนึ่ง ที่ผมผ่าแรกๆผมไม่แน่ใจว่ามันไปติดเชื้อจากอะไร
อืม
เนื้อตายมันออกมาด้านข้างอะเต็มเลย
อืม
คือที่เจ้าของเห็นนะแค่ขีดๆแต่ว่าของคนนั้นอะคือมันมาแบบ
อ่าฮะ โอ้ซึ่งเราตัดออกทิ้งหมดไม่ได้ถูกไหมมันจะไม่มีเนื้อเยอะ
คือคนนั้นสุดท้ายก็ไม่รอด
โอ้
เจอคือเคสนั้นเคสเดียวแต่ว่ามันก็เป็นเคสที่ผมทำใหม่ๆซึ่งผมก็ไม่รู้ว่าเป็นที่เทคนิคการทำจริงๆหรือว่าเป็นจากว่ากลับบ้านไปแล้วแบบติดเชื้อเพราะว่าเขาไม่ได้ admit
อ๋อ
คือถ้าเป็นอย่างนั้นนะหมดสิทธิ์แต่ถ้าเกิดว่าเป็นชิ้นเล็กชิ้นน้อย
ครับ
แล้วก็สถิติมีอยู่บ้านหนึ่ง คนนั้นผ่ากว่าจะหายเกือบเดือน
อ๋อ
ซ่อมใหม่3รอบ
โอ้เหรอครับ
เพราะว่าคนนั้นคือพี่ช่วงแรกๆพี่เขาทำไม่ได้
อ๋อ
แล้วก็ เขาถ่ายคลิปมามันเหมือนมันเอาลิ้นดุนน่ะก็ไม่แน่ใจว่ามันดุนจริงๆหรือเปล่าแต่ว่ามันก็แบบ
อืม
คนนั้นน่ะผ่าไป 3-4 รอบพูดให้ฟังเผื่อจะได้
อย่าง
คิดไว้อยู่ค่ะว่าคิด
มีอะไรสบายใจนิดนึง
ฮาจิก็มีเนื้อตายแต่ก็ไม่ได้ต้องถูกไหม
ไว้อยู่ จะต้องมี
รอบแรกอะรอบแรกซ่อม
ครับ อ๋อฮาจิไปซ่อมด้วยใช่ไหม
ใช่ฮาจิรอบแรกซ่อมแต่รอบสองไม่ต้องละเพราะมันเล็ก
อืม
คือเคสที่ไม่ซ่อมแล้วเป็นหนักๆแล้วไม่ซ่อมมีไหมมี สุดท้ายหายเหมือนกัน
อืม
แต่คือเราไม่รอจนถึงขั้นนั้นหรอกเราว่าเราซ่อมดีกว่า เพราะว่าเขาจะ คือเขาหายใจเฮือกตลอดเวลา บางคนผ่ามาแผ่นกระดูกด้านข้างเนี้ย
อืม
มันจะมีแผ่นกระดูกที่ให้มันเป็นรูปทรงหน้าเขาเงี้ย
ครับ
แผ่นนั้นแตก หายใจก็คือลมเข้าอ่ะแต่ลมมันมาดันออกตรงผิวหนัง คือหายใจเข้าแล้วอากาศเข้าไม่สุด คนนั้นก็เกือบแย่แต่สุดท้ายก็หาย
อืมโอ้
คือผมก็ทำเคสผมก็คาดหวังที่ดีที่สุดแล้วครับก็ เราต้องลองสู้กันไป รอบนี้มันบอกว่า condition คือถ้าไม่ได้นับเรื่องโลหิตจางนะ รอบนี้มันแย่กว่า
อ๋อ
คืออันนู้นมันแย่กว่าเพราะ
เพราะมัน
โลหิตจาง
อ่า
แต่คนนี้ที่มันแย่เพราะว่าต้นทุนข้างในเราไม่ดี step ผ่าเนี่ยโอเคมันผ่านไปได้สวยกว่า
อืม
แต่ทีนี้เนี่ยไอ้พวกการติดเชื้อที่มันอยู่ข้างในเนี่ยแหละผมห่วงตรงนั้นมากกว่าการที่ผมผ่าตัด ตอนนี้ผมคาดหวังให้ไอ้ข้างที่ผ่า
ให้ข้างที่ผ่ามันดี
มันได้
เดี๋ยวขออนุญาตอยู่ลาแป๊บหนึ่ง
เอาได้เลยครับ
เดี๋ยวจะกลับ
โอเค
<laughs> จะได้กลับเลย
ได้ ได้เลยครับ
ค่ะ